อร่อยจนพ่ออึ้ง
สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดวงกินแซ่บอีกแล้วจ้ะแม่ดวงกินแซ่บมื้อนี้มีกับข้าวหยังมาให้เบิ่งว่าติมาเบิ่งกันเลยจ้ามื้อนี้ก็มีไข่ดาว ไข่ดาวจ้ะเฮ็ดไข่ดาวกินเด้อจ้ะโอ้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 กับมันน้ำมันเออเออกระเด็นกระเด็นโอ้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 อ้าวกระเด็นกระดอน
ไปซะดู
เอาให้ทอดที่บ่ปลาหมึกนี่
ทอดเดี๋ยวน้องทอดที่แม่ดี
อันนี้ก็ไข่ดาวก็สิทอดปลาหมึกแห้งหอมหวานมายิงแก๊สให้แม่หน่อยลูกมายิงนี่นะนี่ก็สิทอดปลาหมึกที่ละจ้ะ
ไปทู่อยู่
ปลาทูอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละเอาอยู่บ่
ทอดจะตัวนะทอดจะตัวเลย
เอาปลาทูออกมาด้วยจ้ะตัวหนึ่งเอามาให้แม่
ตัวเดียวพอได้มันถูกไง
เอาแค่ตัวเดียวนะลูก
ตัวใหญ่
เขาบ่ได้กินน้ำเจ้าเด้
ฮะ
เขาบ่กินเขาเด้
เราก็กินเลยต้องเรียกเลยพอแล้ว
บอกว่าถ้าแม่นเจ้ากินเจ้าก็กินได้อย่าจะเฮ็ดเพื่อข่อยเขาบ่ได้กิน
จะกินยังไง
ข่อยว่าสิตำบุญเสร็จโอ้ข่อยว่าสิตำเสร็จมาหมาแหม
กินด้วยกันไหมพ่อ
ไม่
หรือว่าสิกินข้าวดีนอหรือว่าสิกินข้าวบ่หวานกินข้าวเนาะลูกเนาะอ่ะกินข้าวละเอามาปลาทูมาลูกเอามาทอดเร็วกินข้าวนั่นแหละ
กินข้าว กี่ตัว
ตัวเดียวพออ่ะเอาถาดนั้นมาลูกเอาถาดนั้นมาไอไอไข่ดาวเอาสิใส่ปลาหมึกทอดปลาหมึกแห้งเอาเข้ามาใกล้ๆแม่เดี๋ยวยกมาใกล้ๆแม่ทอดปลาหมึกแห้งแล้วก็จะทอดปลาทูเอามาลูกเอามาใส่เอามาแม่จะเติมน้ำมันลงอีกนิดนึงอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะไปทอดปลาทูไหนมาดูดิมาดูดิเข่งปลาทูให้แม่ดูเข่งเอาจากบาทละอายนี่
ห้าสิบ
โอ้
บ่แม่นเด้อนี่
ห้าสิบโคราชยี่ในเสยมันมาขายแปดสิบ
นี่นี่นี่ปลาทู
มันขายเท่ากี่บาท
เออมันขายแปดสิบแล้วก็ไปสามสิบบาท
เราคนไม่พอดีกว่า
ทอดปลาทูมีน้ำพริกกะปิบ่เฮาน้ำพริกกะปิค่ะเหลือเมื่อคืนนี่ล่ะเหลือเมื่อคืนดวงก็จะไปผสมน้ำร้อนก็เสียไปกินมาแรงล่ะแต่ก็มีไข่ดาวทอดปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้องแล้วก็จะทอดปลาทูจ้ะทอดสักหนึ่งตัวนะลูกเนาะ
อืม
ตัวบักใหญ่เลย
เอาไปวางเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีอะไรอีกมีผัดปลาดุกใช่ไหม
อืม
นี่ทอดปลาทูลงไปเลยจ้ะ
อยู่ไหนทำมาดู
อยู่ข้างหลังแม่หรือเปล่า
อ๋อ
ทอดตัวเดียวกับพ่อละจ้าเพราะว่ากินบ่เบิดตัวเดียวก็กินบ่หมดเนาะค่ะเนาะ
อุ่นเลยนะ อุ่นไหมงั้นเดี๋ยวเราค่อยไป
ต้มแซ่บมื้อเช้าเหลือกับใส่กันกับกุ้งต้มส้มเนาะค่ะเนาะเอามาร่วมกันเลยจ้ะหนูแม่ขอช้อนหน่อยเร็วนี่เราจ้ะก็จะเอามาเป็นอาหารแลงคือเก่าไว้กินแลงค่ะเฮ็ดแล้วแล้วก็จะพาลูกๆเนาะกินกันเนาะค่ะเรากินข้าวยามมาแลงเนาะค่ะเนาะไหนคนได้ลูกอุ่นแล้วอันนี้แม่อุ่นเรียบร้อยแล้วนะต้มกุ้งน้ำต้มแบบยำคือกันค่ะต้มส้มต้มยำคือกันไอ้ดวงก็เลยเอามาใส่ทั้งกระดูกหมูทั้งกุ้งเนาะค่ะเนาะมื้อเช้าต้มยำกุ้งก็เลยเอามาใส่กันเลยค่ะ อืม อร่อยแซ่บจ้ะเขาก็จะไปกินมีต้มแซ่บยำกุ้งใส่ซี่โครง อันนี้เราจะไข่ดาว ปลาหมึกทอดน้ำพริกกะปิถ้วยเก่า ผัดเผ็ดปลาดุกซื้อมา ต่อไปก็เป็นทอดปลาทูจ้า เป็นตะกินได้ค่ะ มื้อนี้ก็เช่นเคยหรอกจ้าแบบว่า แม่ดวงบ่ได้นั่งกินคือเก่าแต่ว่าเอาเป็นคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเอา เพราะว่า เพราะว่าหลายๆคนเนาะลูกๆและสามีเพิ่นก็บ่สะดวกแบบว่าจะให้ถ่ายจังซี้นะค่ะเนาะเนาะ มีการส่วนตัวของเพิ่นจังซี้นะเพิ่นกินบ่แซ่บจังซี้นะค่ะเพิ่นก็บ่มักคือแม่ดวงเนาะแม่ดวงมักแม่ดวงก็ กินกล้าแสดงไปแสดงออกของแม่ดวงเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี แม่ดวงทุกคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็พามาเฮ็ดกับข้าว พาเฮ็ดกับข้าวจ้ะ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามารับชมแม่ดวงเนาะค่ะเนาะขอบคุณอีหลีที่มาให้กำลังใจแม่ดวงเนาะค่ะเนาะถึงสิเฮ็ดไปก็ยังบ่ได้ได้ รายได้จักบาทดอกค่ะ แต่ก็จะเฮ็ดคือเก่าจ้ะเฮ็ดจนกว่ามื้อแม่ดวงจะได้เนาะค่ะเนาะเนาะค่ะเนาะจนกว่าแม่ดวงจะประสบความสำเร็จค่ะเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งปลาทูกันเลยจ้ะ มื้อนี้ก็ อากาศเย็น อยู่จ้ะ อากาศจะเย็น ก็พอใจในอากาศนี่อยู่นึกถึงตอนมันร้อนแต่ที่นี่มันก็ร้อนอีหลีเด้อค่ะแต่ช่วงนี้ก็พออยู่ได้ อากาศก็พอเย็นๆเนาะค่ะเนาะพออยู่จ้ะโอ้ยเธอกระเด็นเธอกระเด็นกระดอนคักแน่ให้ กลับด้านปลาทูแล้วจ้าปลาทูก็ตัวใหญ่ใหญ่ ไปซื้ออยู่ตลาดโพลามจ้ะไปตลาดมาเมื่อเช้านี่ล่ะจ้าแม่ดวงก็เลยได้ไป เป็นแฟนเพิ่นก็ได้พ่อบ้านเพิ่นก็ได้ได้ปลาทูมาสองตัวเนาะค่ะเนาะ แม่ดวงก็ย่างหาเบิ่งผัก นี่ล่ะจ้าข้าวแลงของเรา แล้วแล้วนี่แล้วจ้าเป็นอาหารแลงเนาะค่ะเนาะแล้วละเด้อจ้า